สิ่งมีชีวิตทุกจำพวก ทุกหมู่เหล่าเผ่าพันธุ์ เกิดขึ้นมาบนโลก ไม่รู้ว่าจะตายวันตายพรุ่ง หลายครั้งที่เราเฝ้าปีนป่ายต่อสู้ ฝ่าฟันรบราฆ่าฟันกันเอง จนเหน็ดเหนื่อยล้มตายกันไปเลยข้างหนึ่งก็มี แต่มีอย่างหนึ่งที่น่าสู้ไม่ถอย สู้แล้วได้ชัยชนะไปอย่างขาดลอยแบบถาวร เล่นชนิดที่ได้หอบโล่แบกบนบ่า ใช้เป็นออร่าถือไปยังโลกหน้า พร้อมได้เมื่อตายแล้ว ก็คือการสู้กับจิตมารภายในใจตน มารบอกเราว่าให้เราต้องไปซ้าย ลองงัดข้อกับมาร โดยการไปขวา มารบอกให้เราลุกขึ้นมา ให้เลิกนั่งสมาธิ เราลองนั่งนานๆ ให้มารในใจเรามันขาดดิ้นสิ้นใจตายคาที่ไปเลยในตรงที่นี้ ที่เรานั่งรนลมหายใจตนเอง